สวัสดีทุกท่านพบกับรายการ แอล พี เอส Q Animal ที วี วันนี้จะมารีวิวพัสดุสกุชชี่ที่เราสั่งไปและเราก็แกะชื่อออกแล้ว งั้นเรามาแกะกันเลย นะ กรรไกรพร้อม แกะไม่ต้องหรอก แกะตรงนี้ก็พอ ได้หรือเปล่า ไม่รู้ แกะ โอ้ย นะ ก็ แกะโอ้ย ชำรุด โอ้ย ฮ่า Oh my god นี่ก็จะเป็นเอ่อ French bread นี่ก็จะเป็นแพ็กเกจ แล้วก็เขียนว่า that is not a food do not eat and do not อะไรเนี่ย put your mouth แล้วก็ do not put ช่างเถอะแกะกันดีกว่า วายวายวาย กล้องตกกล้องตก วายกล้องตกนะเนี่ย กล้องตกเมื่อกี้ขอขอโทษด้วยนะเมื่อกี้กล้องตก เฮ้ย นี่ นี่นะ มันเป็นสายสีทอง เป็น French bread ของ ของแอนจี้ทำไมแกะยากจัง แกะยากอะ เดี๋ยวเราขอดูแป๊บนึงนะ เอาแกะได้แหละ แกะแกะแกะ Oh my god สโลว์มาก ข้างล่างก็จะมีเขียนว่าแอนจี้ เราสั่งเป็นสีชมพูมุกนะ กลิ่น อุ้ยกลิ่นหอม กลิ่นสตรอเบอรี่ กลิ่นสตรอเบอรี่หอมมากเลย แล้วก็จะมีโวเชียนสีทองให้ใส่เดี๋ยวเราไว้ใส่ที่หลัง ชิ้นที่สอง เป็น เค้ก ก็คือน่าจะสโลว์แกะ แกะ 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 ถ้ามีเสียงแทรกก็ขอโทษด้วยนะ โอ้ย ปล่อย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  ปล่อยปล่อย แกะไงล่ะเนี่ย แกะยากจัง โอ้ย โอ้ย แกะยากจัง ปล่อย แกะยากมาก โอ้ย โอ้ย ก็จะเป็นสายสีทองมาให้เราอีกแล้วเนี่ย อ๋อ มันหลายชั้นมากเลยนะ เป็นเค้ก สโลว์อะ ชิ้นเท่ามือนี่ ดมกลิ่นก่อน ที่กลิ่นไม่ค่อยหอมนะ อันนี้จะหอมกว่า สโลว์กว่าเลย ไม่หอมเท่าไหร่ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ